การที่จะทำ skill ออกมาเพื่อจะไปทำ Matrix ต่อไปนะครับ มันจะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์งานก่อน วิเคราะห์งานหรือวิเคราะห์กระบวนการก่อน โอเคไหมครับ แล้วแต่ว่าสายไหน ถ้าเป็นสาย JD ก็วิเคราะห์งานก่อน ถ้าสาย WI ก็วิเคราะห์กระบวนการก่อนนะครับ แล้วก็ไปกำหนดรายการทักษะออกมา ให้ความหมายของมันเชิงปฏิบัตินะครับ ถ้าให้ความหมายมารัดกุมชัดเจน การเขียนตัวชี้วัดก็จะง่าย แต่ตัวที่จะกำหนดว่าเขียนตัวชี้วัดจะง่ายหรือไม่ มีอีกตัวหนึ่งคือ proficiency level โอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่ง proficiency level เขาจะไม่เขียนแบบง่ายๆ เขาจะเขียนแบบที่มันสมน้ำสมเนื้อกับคนที่มี skill ตามระยะเวลาการทำงานนั้นหน่อยนะครับ ผมจะไม่ค่อยเห็นหรอกที่เขาเขียนแบบเขียนเรื่องสองเรื่องอะเขาจะเขียนหลายสิ่งที่คาดหวังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ พอเจาะมาที่เนื้อหาของเรานะครับ เรากำลังจะโฟกัสไปที่ soft skill soft skill เนี่ยมีอยู่สองแบบ แบบแรกเราเรียกว่า thinking หรือ conceptual skill หรือทักษะด้านการคิด ไอ้ soft skill เนี่ยที่เราคุ้นๆกันเนี่ยนะครับ มันแบ่งได้สองแบบ แบบแรกคือทักษะด้านการคิด เรียกว่า thinking หรือ conceptual skill กับอีกอันนึงเรียกว่า human relation skill หรือทักษะการทำงานคนอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทักษะการคิดเนี่ยก็จะมีคำว่าการคิดอย่างเงี้ยฮะ คิดโน่นคิดนี่คิดนั่นอย่างเงี้ยครับเรื่องนี้จะเป็นด้านทักษะด้านการคิดนะครับ ถ้าไม่ใช่ทักษะด้านการคิด และมันไม่ใช่ hard skill มันก็จะกลายเป็น soft skill ที่เรียกว่า human relation skill เช่นทักษะการสื่อสาร ทักษะการนำเสนอ ทักษะการประสานงาน ทักษะการโน้มน้าวจูงใจ การจัดการความขัดแย้ง การควบคุมอารมณ์ การทำงานเป็นทีม การเจรจาต่อรองอะไรแบบนี้ สังเกตไหม ทักษะพวกนี้เป็นทักษะพื้นฐานของคนทำงานจริงๆนะ เป็นทักษะพื้นฐานคนทำงานจริงๆนะครับ แล้วผมบอกไปตอนต้นว่าคือแนว Skill Matrix เนี่ยมันโฟกัสฝั่งนี้นะ แต่พอโฟกัสฝั่งที่เป็น hard skill มันไม่ค่อยครบถ้วนเท่าไหร่ โอเคไหมครับอ่ะผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะ ผมจะชอบยกตัวอย่างที่สำหรับท่านที่เคยเรียนกับคลาสผมเนาะผมก็ยกตัวอย่างอันเดียวกันให้ฟังกันแล้วกัน ท่านเคยขึ้นเครื่องบินเดินทางไปต่างจังหวัดไหมเอาไม่ต้องไปต่างประเทศเอาต่างจังหวัด เคยขึ้นเนาะมีท่านใดที่ไปถามที่เคาน์เตอร์ไหมว่ากัปตันขับเครื่องบินเป็นไหม คือถ้าจะเดินไปถามก็ไม่ต้องไป ขับรถไปเองเถอะ โอเคไหมฮะ ดังนั้นถ้าเราจะไม่พอใจกัปตันเนี่ย เราน่าจะไม่พอใจที่การปฏิบัติอย่างอื่นของเขามากกว่า เช่นพูดจาแบบ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่อากาศมืดครึ้มมากเลย ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าวันนี้ อันนี้น่าโมโหมากเลยจริงไหมถ้าพูดอย่างเงี้ย ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่าวันเนี้ยว่างั้น โอ้ย พูดจริงๆเลยนะ พูดถึงทักษะของคนนะเราไม่ค่อยมีปัญหากับทักษะเชิงปฏิบัติของน้องๆมากหรอก hard skill ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก หมายถึงในการทำงานร่วมกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันจะมีปัญหาจริงๆที่แบบคับข้องใจมากๆอ่ะ มันจะมีปัญหาด้าน soft side เขามากกว่าด้าน soft skill เขามากกว่า ทำงานเก่ง เอายกตัวอย่างใหม่ก็แล้วกัน ทำงานเก่งแต่คุยกับใครวงแตกอย่างเงี้ย แปลว่ามีทั้งปัญหาทักษะการสื่อสารเนาะเอาใหม่นะ น่ารักมากแต่ทำงานแบบเบ้อเบ้อบ้าบ้า ท่านให้อภัยใครมากกว่ากัน มีคนก็บอกว่างี้มีคนก็บอกว่า ลูกน้องโง่ แต่ฉลาดนะ กับลูกน้องที่ฉลาดแต่โง่ ไม่ใช่ <laughs> ลูกน้องที่โง่แต่ขยัน กับลูกน้องที่ฉลาดแต่ขี้เกียจเลือกลูกน้องแบบไหน โง่แต่ขยันใช่ไหมครับ เขาบอกว่าลูกน้องที่โง่แต่ขยันนะเอามันไปเชือดคอทิ้ง เพราะมันจะชอบทำเรื่องผิดๆอ่ะขอ manage ลูกน้องที่ ฉลาดแต่ขี้เกียจก็แล้วกัน มันเป็นความท้าทายของชีวิตว่างั้น อ่ะก็มีส่วนนะ ก็มีส่วนนะ แต่เอาเป็นว่า ถ้าเป็นไปได้เนาะเราอยากได้น้องทั้งเก่ง แล้วก็น่ารัก เรียกว่าฉลาดแล้วก็ขยัน ถูกต้องไหมครับ มุมฉลาดเนี่ยมักจะดูจาก hard skill มุมขยันนะมักจะดูจาก soft skill อันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะเปรียบเทียบเฉยๆ ดังนั้นในทางปฏิบัติเราจะดู2ส่วนเก่งก็ดูจากมุม hard skill น่ารักก็ดูจากมุม soft skill นะครับเราก็ดู2อย่างนี้ดังนั้นในบางองค์กรเนี่ยหรือท่านอาจจะกำหนดนโยบายมาเลยว่าทำ skill matrix เนี่ยให้น้ำหนัก soft skill 20% แปลว่าทำ10ตัว2ตัวต้องเป็น soft skill นะครับแล้วในทางปฏิบัตินะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ทำ soft skill ในแบบ skill matrix HR งานหนัก ทำไมต้องบอกว่า HR งานหนัก คือ HR ควรต้องไปวิเคราะห์ทุกตำแหน่งดูว่ามันมี skill อันไหนร่วมกันไหมถูกต้องไหมครับ แล้วทำเป็น soft skill basket ขึ้นมาคำว่า basket หมายถึงตะกร้า คือเดี๋ยวฉันจะมี list skill matrix เนี่ย เหมือนที่ผมทำให้ท่านน่ะ30 ตัว ผมทำ list ไว้เลย คุณมาช้อปปิ้งเอา ตำแหน่งของลูกน้องคุณอ่ะ คุณชอบตัวไหน อ่ะ แปลว่าแต่ว่าเวลาชอบเนี่ย วิเคราะห์งานมาสักนิดนึงก็แล้วกันนะ ไม่ใช่นึกอยากจะใส่อะไรก็ใส่ แต่ในความเป็นจริงอ่ะก็อยากจะใส่แบบที่อยากนึกนี่แหละนะครับ ก็ตามนั้นเลย ไม่ว่ากันแต่ HR เขาจะทำแบบ firm ๆมาแล้วถูกต้องไหมครับ ซึ่งโดยปกติเขาก็จะระดมสมองกัน เขาไม่ทำเองโดยลำพังหรอกเขาจะระดมสมองกันว่าเอามาช่วยกันเขียนตัวชี้วัดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำเป็นบาสเกตคือทำข้อมูลไว้อะแล้วหลังจากนั้นหน่วยงานก็เลือกเอานะครับ ว่าจะหยิบตัวไหนไปใส่ใน 20%ของทักษะตาม Skill Matrix ส่วน 80%น่ะพี่ต้องทำเองอยู่แล้วไงนะครับ ลักษณะแบบนี้เนาะบางองค์กรปีที่ 2 ขยับเป็น 40 นะครับ สังเกตไหม การพัฒนา hard skill พอพัฒนาไปปุ๊บมันจะเริ่มทรงๆเนาะแต่พอพัฒนา soft skill มันจะ break through นะ มันจะทำให้ความสามารถของคนนะมันต่อยอดขยายไปได้เยอะนะครับ แต่ท่านต้องคุยไอเดียกับทาง HR จะต้องคุยไอเดียทางฝั่งโรงงานนิดหนึ่งเนาะว่าเขาซื้อไหม concept นี้นะครับ แต่ส่วนมากนะครับจากหลาย ๆ ที่เนี่ย HR ก็จะจากประสบการณ์นะก็จะต้อง convince นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสายโรงงานจ๋าๆเลยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบอะ soft skill หนึ่งมันทำยาก ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะทำแบบ hard skill เป็นหลักเลย แต่ถ้าบอกว่าเดี๋ยว HR ช่วย support ผมว่าแล้วเลือกใช้พี่ไม่เลือกใช้ไม่เป็นไรแต่เรามีให้ แต่เราขอระดมสมองกันทำหน่อยนะครับผมว่าจะเกิดประโยชน์มากเลยนะครับโอเคไหมครับ งั้นผมถาม thinking skill เนี่ยจำเป็นไหมกับตำแหน่งงานต่างๆ แล้ว human relation skill จำเป็นไหมจำเป็นนะ ถ้าท่านให้เขาเห็นภาพอ่ะ ให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยงานต่างๆ เห็นภาพอ่ะ ว่าเนี่ยนี่คือ thinking skill นี่คือ human relation skill อ่ะนะครับไอ้30รายการที่ผมให้ไปนะ cover พวกนี้หมดแล้วล่ะ เพียงแต่ท่านไปทำอะไรฮะ ท่านไปทำความหมายเชิงปฏิบัติให้มันเหมาะ match กับองค์กรท่านน่ะ แล้วไปทำตัวชี้วัดให้มัน match กับองค์กรของท่านมันก็จบไงนะครับ มันก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วทำเป็นบาสเกตมาเลย นั่นคือเจตนาของหลักสูตรนี้นะครับ โอเคเนาะผมวิเคราะห์ดูนะครับ อันนี้ในรุ่นก่อนหน้านะ ผมกางเจดีของตำแหน่งหนึ่งเลย ชื่อว่าตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ส่วนกลาง ท่านเชื่อผมไหม Technical Skill มาเต็ม แต่ Soft Skill ก็มาเพียบเหมือนกัน ลองนึกถึงเนาะพนักงานขับรถยนต์ส่วนกลางต้องบริหารเวลาไหม ก็ต้องนะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไหม ก็ต้องนะ ต้องประสานงานไหมส่วนมากจะนอนหนูหายระหว่างทาง ต้องปรับตัวไหม ปรับนะ ไปส่งเจ้าหน้าที่แผนกเนี่ยโอ้มันล้านลามากเลยนะ ไปส่งแผนกนี้คุณนั่งเครียดเลยนึกออกไหม อ่ะมันก็ต้องปรับตัวนะ ต้องเจรจาต่อรองไหม บางครั้งอาจจะต้องเจรจาต่อรองเนาะ เช่นขอไปส่งคนนี้ก่อนนะ แล้วค่อยไปคนนี้นะ อะไรลักษณะแบบนี้ครับ แต่มันก็ต้องอาศัยว่าพูดเนาะ คือบางทีการให้บริการของพนักงานขับรถนี่FIFO ไม่ได้เนาะ first in first out ไม่ไหวนะฮะ ในชีวิตมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ผมไม่รู้แหละเขาส่งใบคำขอมาก่อน พี่ทีหลัง เอ้ากูถึงก่อนนะเนี่ย ไม่เป็นไรกูวนนึกออกไหมไม่ <laughs> อีแบบนี้ก็ไม่ได้นะ ขับรถไม่ใช่FIFO นึกออกไหม ดังนั้นมันจำเป็นอยู่นะ เอาจริงๆมันจำเป็นอยู่นะครับทุกท่านก็ลองดูกันแล้วกันมา